สวัสดีครับ อยู่กับรถใหม่ครับวันนี้เพิ่งมาถึงใหม่ๆ สดๆร้อนๆ เป็น SK สองร้อยหกสิบ LC ครับ โคเบโก้ครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่เลยเพิ่งมาถึงครับ เพิ่งลงจากหางขึ้นเลยใหม่ๆกำลังจะต้อนรับน้องใหม่กันครับ ปุ้งกีหนึ่งจุดห้าคิวครับยางใหญ่เลย บูมอาร์มเสริม สามแฉกคือกันครับ โอ้ยางงามครับรุ่นนี้ตัวใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่ทุกอย่างครับช่วงล่างนี่ ลอนเลอร์เกาโตครับ
ไม่เอาอะรถออปชั่นไอ้ยี่ห้อผมเอง
ก็คือนี่ครับบุกี้นี่ ยอด
ป้องกันเวลาเพราะว่าช่วง ที่มันใหญ่มันห่างไง
นี่ ให้เบิ่งเพื่อนๆก่อนครับตอนนี้ เป็นกำลังจะ ต้อนรับน้องไม้กันครับ ที่
ปั๊มไฟฟ้า
อากาศกดปกติ นี่ครับบุกี้ ใหญ่ คิวครึ่งครับ
ไปไปวิ่งก่อนนู้นก่อนไปเรื่อยๆก่อน ไปนู้นถึงนู้นก่อนไป
บ่เก่า
ไปบอกเก่าก่อนเดี๋ยวไอ้รอยยงอะไรก่อนเดี๋ยวแค่ว่าดินปนกัน เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวกำลังมา
สุดยอดครับ
ไปวิ่งทางนู้นก่อนไป
จะ พาพี่น้องเบิ่งกันครับ นี่ครับ สองร้อยหกสิบ LC ตูดใหญ่ครับกว้างขนาดเลยโอ้โสม ยี่สิบหกตัน โอ้น้ำหนักยี่สิบหกตันครับตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ป่ะครับ บ่ถึงหนึ่งจุดห้าป่ะเดือนหนึ่งจุดห้าเออเป็นบุกี้หนึ่งจุดสี่ครับ ข้อมูลจากอาริยะเลย บุกี้หนึ่งจุดสี่ นี่ครับ ช่วงล่างนี่ครับโอ้อย่างใหญ่ เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ โอ้โหนั่นกองอากาศครับ โอ้โห กว้างขวางครับใหญ่เลย บึกบึน นี่ครับโอ้โห มีกล้องหลัง เหมือนกันทุกอย่างครับกับรุ่นซิมแต่ว่าแต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ นี่ครับฟูกิหนึ่งจุดสี่ ใจโตมโหฬาร บูมอาร์มอย่างสวยครับ โค่นบูมครับ อย่างใหญ่เลยเนี่ย สุด น่าจะล็อกบ่ครับเดี๋ยว โอ้ล็อกครับเนี่ยตรงนี้ล็อก อาจจะ ความสุด ตัวนี้เป็นปั๊มยังครับ เค ห้าบ่ครับตัวนี้
ห้า
เค ห้า วี โอ้ดีครับ สุดยอดครับ
โล่งมากเลย
ออกลายแล้วครับรุ่นนี้
รุ่นนี้รุ่นนี้จะขายดีที่เขมร
โอ้
ครับขายดีที่เขมร แต่ว่าของไทยนี่ก็เริ่มลงตลาดเยอะแล้ว
ครับ ครับ ใหญ่มากครับ มาจากกรุงเทพได้ป่ะ
กรุงเทพครับ
ครับผม เบิกครั้งนี้นะ ฟังทั้งหมดเก่ง ยอดครับ อืม อืม อย่างสวยครับอย่างสวย รถใหม่ เดี๋ยวค่อยดูการทำงานของมันนะครับ ว่าที่เก่งขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวต่อกันใหม่ครับคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กี้นักขุด วันนี้มีโอกาสได้รีวิวรถใหม่ครับ ลงจากเทรลเลอร์ใหม่ๆหมาดๆครับตอนนี้ สวัสดีครับ